ตัดตอน เอาแค่ระหว่าง 5 วินาทีต้องรู้เรื่อง ยัน 12 วินาทีต้องให้รู้เรื่องเลย ไม่เกิน 15 ในส่วน มนต์คาถามันก็เลยต้องมีการรวบรัดตัดตอนย่อลงมา ในลักษณะนั้นแหละคุณโยม เพราะอะไรก็เพราะสิ่งนี้แหละคุณโยม นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในบทมนต์คาถาทำไมบอกว่า มี คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า ปฏิกะมันตุภูตานิ นะ เป็นของ หลวงปู่ดูพรหมปัญโยหรือเปล่า ปฏิกะมันตุภูตานิเนี่ยเป็นของหลวงปู่ฟั่นอาจารโร นะหลวงปู่ฟั่นอาจารโรนะครูบาอาจารย์ พระอริยสงฆ์อีกท่านหนึ่งนั่นแหละ นะคุณโยม นะ ถ้าคุณโยม จะเข้าใจบางทีมันจะสับสนในเรื่องหนึ่ง คือในเพจในช่องหลายๆช่องเขาเอาไปลง บางทีเขาลงไม่ถูก ไอ้อย่างที่เราอยากรู้จริงๆเราเข้าไปค้นหาใน หลัง Google เลยถ้า Google ดีดออกมาให้เราเจอที่ YouTube เราต้องเลือกระหว่างว่ามันใช่ไหมเราต้องศึกษาด้วย อย่างนั้นแหละ นะในความหมายความแปลเราถึงอยากให้ไปอ่านเองอยากให้รู้เองเพราะอะไรคำว่าสันทิฏฐิโกคือพึงรู้ได้เฉพาะตน ถ้าเราบอกแล้วคุณโยมไม่เชื่อมันก็คือเขาแน่ๆ เครียดให้พร้อมบัดเนี่ยแม่นบ่ บอกแล้วเครียดพร้อมเนี่ย แม่นบ่ <laughs> เอานั่นแหละคุณโยมเข้าใจไหมว่าคำว่าถ้าคนอื่นบอกแล้ว เขาไม่น้อมนำไปปฏิบัติเขาไม่เชื่อเราเราก็ไม่ว่า นั่นแหละคุณโยมแต่ถ้าเราบอกแล้วเนี่ย ไม่เชื่อเรา ว่าสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งนี้ไม่ใช่เนี่ยเฮาก็บ่อยากบอก วันนี้ก็เลยบอกว่าถาม Google ดู แล้วคุณจะรู้ นะ มันจริงไหม นั่นแหละ นะ นี่แหละเป็นเรื่องราวที่เราพูดถึง นะ ในแต่ละวันแต่ละวันจะได้รู้ว่าเราเอาหลักความจริงมาพูดในเรื่อง การดำรงชีวิตของคนเรานั้น เหมือนการที่บอกเราบอกว่า ทำไม อย่าเอ่ยชื่ออาหารจะบอกว่าเอานี่ไว้ให้เด้อเอานั่นไว้ให้เด้ออยากจะเอาอะไรไว้ก็เอาไว้ไม่ต้องเอามาเอ่ย ถ้าเอ่ยปุ๊บไม่มีใครได้ฉันหรอก ท่านรู้แล้วท่านจะไม่ฉันเลย นะในลักษณะนี้ บางทีบางท่านก็อยาก ให้ปู่ให้หลวงตู้หลวงตาหลวงพ่อที่ได้กินแซ่บๆบ่แม่นเด้ ไม่ใช่อย่างเรารับกฐินเนี่ย มีกำหนดแค่4 เดือนเนี่ย ที่เราจะต้องมีการ อธิษฐานผ้ากฐินเนี่ยนั่นแหละเพราะมันเป็นอานิสงส์ของผู้ที่ครองกฐิน จะออกจากอาวาสนี้โดยไม่ต้องบอกกล่าวก็ได้ นะ โดยไม่ต้องบอกกล่าวเจ้าอาวาสคนที่หรือคนที่อยู่ในนี้ในอาวาสนี้ ไม่ใช่ว่าคุณโยมจะออกจากตรงนี้ไปเนี่ย นะ พระที่มาอาศัยอยู่เนี่ยอยากที่มาก็มาอยากที่ไปก็ไป มันบ่ได้ ถ้ามาอยู่มันก็ต้องเบิ่งดีว่าประวัติเป็นยังไงบ้าง ใบสุทธิมีรอยขีดฆ่าไหม บัตรประชาชนพระมีไหม ขนาดนั้นนะเรา เพราะอะไร พระปลอมกระไร พระปลอมกระไร จ้าคุณโยมไม้อ๋อสุขสันต์วันเกิดเนาะ นั่นแหละ พระปลอมกระไรเขาก็ต้องเข้าใจในส่วนจุดนี้ สิ่งที่เรานั้นน่ะ ต้องเข้าใจในเรื่องราวความเป็นจริงมากกว่า ใช่ไหม ถ้าเราเข้าใจจริงๆแล้วชีวิตของคนเราไม่มีอะไรหรอกมีแต่เรื่องกินนั่นแหละ ไง จริงๆนี่มันเรื่องกินนี่แหละเรื่องเดียวเลย มันยากน้ำปากนี่แหละ เมียนบ่ เพราะอะไร เมื่อเราปากกินเสร็จแล้วท้องเราก็อิ่ม แต่ถ้าเราไม่กิน เราก็ไปตอนนี้แหละไม่ว่าจะกินน้ำหรือจะกินข้าว เราก็ไปตอนนี้แหละ มันไม่ใช่กิเลสนะคือความอยากหิวกับอาหารเนี่ย มันไม่ใช่ความเยี่ยมเป็นความต้องการของร่างกาย แต่เมื่อเรากินอิ่มแล้วนะนั่นแหละมันถึงจะเรียกว่ากิเลสเราอยากกินนั่นอยากกินนี่นั่นแหละก็เรียกว่าความอยากตรงนั้นเขาเรียกกิเลส นั่นแหละเนาะ